หมอคิดไปได้อยู่แต่ว่าอย่าคิดหลายแหมอย่าคิดหลายเด้อเดี๋ยวนี้
เออ เฮาหามาตืมบ่แม่นหามา
อืมอย่าคิดหลาย
หามาตืมบ่แม่นหามาอิหยัง
เอาไว้ในนี้นะได้ไหม
เดี๋ยวพ่ออะไรก่อนจบของแต่งหน้าได้เลย
บัวบัวเจ้านั่นละแต่ง แต่งโดนเนาะ
ป้าเจ้าแต่งโดนมานะว่ากะเฮาแม่
ข่อยแต่งโดน
แม่นโอตี หน้าหน้าข่อยใหญ่เนาะ
หาเรื่องตัวนี้
จะมาผิดกันใส่ไหลโสดทอ ทีละ
หาเรื่องตัวนี้โอ้ยโอ้ย
อิหยังล่ะคือเป็นซั่น
ตัวเอง
เป็นหยัง โอ้ย
ตั้งสี่เหรอ
แต่ต้อยหังหวังดีเอาขึ้นมาคือเขา
โอ้ย
น้ำหอมขวม เข้าใจแล้วจ้าแม่นจ้าหามาเติมเนาะอันนี้นี่ล่ะมันหมายความว่าการพัฒนานี่บ่ได้หามาแทน
เตะแล้ว
คันผมสิโพสต์นั่นผมคันคันคันสิหมายถึงว่าคันพงลำเพิ่นบ่อยู่นั่นผมก็ต้องโพสต์ว่าอ่าพิธีกรใหม่มาแทนทำหน้าที่แทนพงลำเพิ่นผมก็สิว่าจังซี่เนาะอันนี้หามาเติม
จริงๆบางบางที่เฮาก็บ่รู้หรอกว่าเพิ่นอยากได้ยินคำว่าอีหยังอยากได้ยินคำว่าโอ้ยผิดกันติคือเป็นหยังคือได้เอามาจั่งซี้จริงๆบ่ได้มีหยังก็แค่รู้สึกว่าเออคันมันมีสองคนมันก็ดีกว่าเท่านั้นเอง
สองคนก็ดีกว่ามันดีบ่สั่นพี่น้องว่าแม่นบ่กันแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งน้องเขาก็อยากมาซอยสั่งสรรค์
แม่ แม่น
ซอยสั่งสรรค์ผลงานซอยกัน
แม่ผู้นั้นผู้นี้เป็นในในช่วงช่วงที่อัน
ครับ หาผู้ไข่ผู้หนาวก็มีเปลี่ยนกันเพราะงานเขามีซุมื้อ
แม่นเดิน เดินสายคักๆเมื่อกี้นี่ไอ้พวกเราก็บ่ไหวเด้ผู้เดียวอ่ะ
ขับรถไกล คอยเบิ่งเรดาร์ฝนอีสานฝนหลายเวลานี่จัง หลายกะล้ำคือเก่าครับถ้าเบิ่งโหลดเข้าไปในกลุ่มเด้อพี่น้องสิได้เห็นผมของแท้คือบ่ต้องหมุนบ่ต้องอยู่ของแท้คือต้องหยุมกันพิธีกรต้องแม่นครับพิธีกรพอดีเฮาก็เอาคนใหม่คือขาด
มันหวานหวาน
เหลือดีก็ขาดมัน
เห็นข้อเสียบบ่
พอพอเบิ่ง มื้อนี้
สิเปลี่ยนไปใส่หลายวันอยู่นี่
คันมื้อนี้ไล่บ่ได้เต็มที่ผมสิไปไล่มืออื่นเด้อพี่น้องผมสิไปไล่ไอ้แถมอีกมืออื่น นะครับ
ก็เป็นลูกค้าที่ดีอยู่นะก็คือจ่ายซุเดือนอยู่
ไม่สงสัยครับ ครับผม ขอแค่ว่าบอยสิริชัยครับแอนอรดีบดีจากใจเกินร้อยครับพ่อแล้วล่ะพี่น้อง
บ่ได้เดะ
เกิดหยังขึ้นอีกพี่น้อง
นี่แหละคนลูก คนอย่างเดียวคนปนแม่เมื่อวานเมื่อก่อนผมไปเอาบุญพระเวท
มาอีกแล้วจ้า
ผมคือบ่เห็นแม่เที่ยวแม่เขาที่เพิ่นไปหาเฮาอยู่อั่นปอกุ้งเขาแม่
นี่
บ้านเฮา
นี่กันหลายคนแมนจ้าพี่น้องซอยกับสนับสนุนเด้พี่น้องก็ต้องไปติดตามน้องเราคือกันเราซื้ออย่างก็
น้องลั่นน้องลั่น
เออคือคือให้กำลังใจกันแล้วก็บ่บ่บ่ได้มีการเปรียบเทียบว่าอีหยังแบบใดดอกเพราะว่าผู้ใดเข้ามาก็ถือว่าเป็นครอบครัวอยู่นำกัน จ้ารับทราบจ้าแม่น้อยนี่ล่ะนี่ล่ะคอยนักนารักแบบนี้ล่ะ
น่ารัก อยู่ห่างจากเมืองแก่ ห้ากิโลฝนยังบ่ทันได้เซา
บอสรอรับพิธีกร เฮ้
จะมีพิธีกรกี่คนก็ได้ใจเกินร้อยมีเงินจ้าง
มันคุ้มค่าเด้จากเห็นคนเดียวเป็นเห็นสองคนมันมันบวกเด้มันบ่ได้ลบ
ซ่อไส้เน็ตของ ก็บอก บอกว่าได้
เดี๋ยว หาเขามาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
เออเราว่าเอาห้าข่อยได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย ข่อยสิไปเปลี่ยนใส่รายวันอยู่เพราะว่ามันอันนี้
พิธีกร
พอแม่นดอกมาหลังเวทีหมอลำมันเป็นแบบนี้ล่ะ
สวัสดีน้องบอยกับน้องออนว่าสันแอนแอนบ่แม่นออน
ออนได้อีก ออนได้อีก
ก็เพิ่นพิมพ์ผิด
บ่แมนดอกออนได้
นี่แหละเห็นบ่เจ้าเนี่ยมุเจ้าพิมพ์หยังสิมาหาเลี้ยงให้ข่อยได้บาดนี้ ออนมาแต่ไสข่อยบ่เคยรู้จักคนว่าออน
อยู่เนาะ
มันน่ารักเข้ากันดี
ใครมาก็รัก
เอา ผัวกับเมียเนาะไปน้ำกันออดหลอดเป็นปีเป็นคุย
ใครมาก็รัก
มันก็ดีแล้วแหละตัวเองผัวเมียกันเนี่ยเวลา
แม่ก็ไปล่อ
พูดอะไรมันต้อง เอออห่อหมกไปด้วยกัน
เราต้องไปทางเดียวกันมันก็มีแต่มันก็มีมันก็ทะเลาะกันก่อนที่จะตกลงนั่นแหละบางทีอ่ะ
เออมันต้อง เอออย่ามาขวางกันหลังห่างนะ
โอ้ยสิตายบ่ได้เบิ่ง
กำไรก็คือแฟนคลับกับเจ้าภาพแม่นบ่
ฝนบ่น่าเศร้าง่ายดอก
ไปไปสอเจ้าไป จุดธูปกันนะ
ไอ้บิด
ใครจะไปจุดธูปมาพระ
ไอ้บิด
เอาจุดธูป
เอาตะไคร้มากันนะ คอย
โอ้
ใจเย็นมาก บอกอะไรใจเย็น
แก
ผู้ใดสิปักบ่นะ อีจวงอีจวงอีจวง
จวงไปปักหัวยิงไข่ให้พ่อนี่ลูก มึงอย่าเอาคามาปักเด้อน้ำท่วมดิ
บริสุทธิ์สุดแล้วอีจวงอ่ะ
จวงมึงอย่าเอาคามาเสียบเด้อน้ำท่วมนี่นี่ มันนั่งอยู่ทงหน้าขึ้นบ่ได้เด้มืออื่นน่ะ เนี่ยไปเอามาแต่งหน้าน้ำกันไป
ไหนคะ
พี่น้องเบิ่งเขาข่อยบ่ จากที่มันหลอกอยู่
ซออย่าพะนะ กดไว้หมื่นเอ็ดแล้วนี่